map ช้าง obby ที่ดูน่ารักสดใสสดใส พอเราเล่นไปสักพัก โดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์ กลับเข้ามาอีกที map ช้างกลายเป็น map ที่สุดหลอนไปซะแล้ว
เอ้ยเจ้าต่อแกมั่นใจเหรอว่าใช่ที่นี่อ่ะ
ใช่นะแกรนดี้มันเล่น map นี้แล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ
เฮ้ยมันออกไปซื้อข้าวซื้ออะไรเปล่า
อ้าไปซื้อข้าวแน่เนี่ยฮะ
นี่พวกแกต้องเชื่อฉันนะเจ้าหมีคูมาดี
ฉันเชื่อแกฉันได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ก็ไม่ได้แหละแต่ว่าแกต้องเชื่อฉัน
อ้าวเชื่อแล้วไม่ได้ซะงั้น
ซึ่ง ฉันอะเห็นนะเจ้าแกรนดี้อะมันเล่นแบบเนี้ย When the game is real เนี่ยที่เป็นรูปช้างตัวน่ารักน่ารักอย่างนี้เนี่ย
อ่ะฮะ
ทำไมเกมมันดูสดใสฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งน่ารักจังเลย
เออหรือว่าเจ้าแกนนี่มันไปทางข้างหน้านู่นน่ะฮะ
เออ
เออหรือเปล่าไหนลองไปดูดิ
อ่ะเจ้าหมีแกนำก่อนเลยปะ
ไหน ให้ฉันนำแกจะบ้าเหรอให้ฉันนำได้มา
ใช่
เออนี่นี่อย่างกับ
อาหมีนำไปก่อนเลย
นี่มันสควิดเกมอะ <laughs> ดู
เร็วเร็วรีบมาเร็วเราจะไปตามล่าแกไอ้ตามหาแกนี่กัน
เดี๋ยว
ตามล่าอะไรเรานี่เพิ่ม
แล้วหลายนี่ก็ชอบหายด้วยนะไม่รู้ไปไหน
มาเร็ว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 
เออมาเราขึ้นมาแล้วฉันว่านะแกนี่ต้องอยู่ในนี้แน่เลย
ไปหาอะไรกินไก่จัง
หรือเปล่า
เราลงไปในหลุมศพฟาโรห์ดีกว่า
เดี๋ยวหลุมศพเลยเหรอ
เออ เอออุ้ย
โอ้
ช้างเต็มไปหมดเลยเนี่ยถ้าเกมกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเดี๋ยวอุ้ยมันมีหน้าโกรธตรงนี้ด้วยอ่ะเห็นว่าเหมือนซาตานเลย
อะไรอ่ะ
เออใช่ที่มันช้างโกรธช้างโมโหเราไปตรงนี้ดีกว่า
โอ้นี่เรียกน่ากลัวแล้วเหรอเนี่ย
เออเราไม่ไปซาตานเราไปตรงนี้เรา
นี่
ใช่เรา
มา
ใช่
จะไปซานต้า
เดี๋ยว
นี่
เราเลือกทางที่มันน่ารักน่ารักชึบ
ใช่เหมาะกับหน้าพวกเราที่น่ารักน่ารัก
เอออ๋อเหรอ
ใช่
ใครบอก
อ่าไม่รู้มั่วไปก่อน
เย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
้ขี่ช้างเราขี่ช้าง ว้า
นี่ ว่ายไปแล้ว <laughs> ขี่ช้างข้ามลาวาเป็นไปได้ยังไง
ไปแล้ว
วู้ฉันว่านะทำไมมันมีลาวาด้วยเนี่ยเจ้าหมี
เอ้าแบบว่าเรามันเป็นทางแบบมันเป็นทางเขาวงกตไงทางแบบปริศนา
adventure ใช่ไหม adventure หน่อย
ใช่
หรอ
อเวนเจอร์ทรงแบบอเวนเจอร์
อ่า end game เลยไหมถุย
ใช่
เดี๋ยวแล้วเจอช้างสตรอเบอรี่ด้วยอันนี้อะไรอ่ะเก็บเพชรเหรอฮึบ
ใช
ใช่เก็บเพ่ชร
ฉันว่านะเจ้าแกรนนี่มาล่าสมบัติแถวนี้แน่เลยดูดิ
มาไม่ชวนด้วย
เออจะเก็บเพชรไว้คนเดียวแหว
เฮ้ย นี่ฉันได้เพชรแล้ว
มันกักมันกัก
โอ้ยอ้าว อ๋อเก็บแล้วฮะอ๋อปิดเลยนี่ไงเก็บได้แล้วก็ปิดเลย
โอ้เก็บแล้วเก็บเลยอ่ะโอเค
ใช่เก็บได้แล้วก็ปิดเลยต่อมาเร็วเร็วเร็วขึ้นมานี่
เอองั้นเราไปไปอันนี้กันงั้นเราก็ต้องเก็บเจมให้หมดอ่ะสิชึบ
ใช
แน่น่อนเราต้องเก็บเจมให้หมด
เอออาจจะปลดล็อกเจอหาแกรนดี้ก็ได้ใช่ปะปึ๊บ
นี่
เดี๋ยวจะรอเจอก่อนรอเจอก่อนจะบ่นให้มาคนเดียวไม่ชวนเนี่ย
เราไม่ต้อง เราไม่ต้องหาหรอกแกนี่
เออ ชึบเรียบร้อยมาแล้วทุกคน่
นี
ไปกันต่อเลยไป
อะ
ไป
ว้าวโห
อ่ะพี่ต่อพี่ต่อเป็นไร
อ๋อ ห้ามโดนลาวานี่ไง
ใช่ห้ามโดนห้ามโดนห้ามโดนต้องมาเป็นจรวดเลย
วู้ จูนี่เรียบร้อย
นี่เรียบร้อยแล้วเก็บเจมทั้งหมดได้แล้ว
โอเคประตูสวรรค์ก็จะเปิดต้อนรับพวกเร
ใช่ แล้ว
ใช่ไป
า
เราก็มาสวรรค์เลย
สวรรค์กันเถอะ
ขึ้นมาบนนี้เหรอ
อ่ะเดี๋ยว
ใช่แล้วแม่นแล้ว
โอเคเข้าไปเลย
ไปเลย
ปี
อุ้ย อุ้ยจริงสวรรค์ของจริงแหละ
อ่ะ
ว่าไงน้องจูเนียร์
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราเจอช้างตัวจริงเนี่ย
โอ้โห
ใช่เราเจอช้างตัวจริง
ตื่นตาตื่นใจไหนว่าที่ไม่เคยเห็น
นี่นี่มันเกมหรือหรือของจริงเนี่ย
ว้าย
แปลกๆนะ
อ้าว
เปล่า เขาเตะเราออกเจ้าจูเนียร์เตะเราออกอ่ะอ้าว
หลุดเลย
อาจจะ
เอ้าป้า
อ้าวเอามาด้วยเหรอเจ้าต่อตอปิโดมาจากไหนเนี่ยฮะ
นี่
มาหาแกเนี่ย
เอาหยอ
เออ พวกเขาตามหาแกจนวุ่นเลยเนี่ย
ฉันก็มา
ใช่ฉันตามหาแกจนวุ่นเลยเนี่ย
เอา ฉันก็แค่มาเล่นเกมเฉยๆอะอยากดูว่าแบบเกมเนี้ยมันมีอะไรน่าสนใจปะ
เล่นเกมบ้าอะไรแกติดหนี้ฉันห้าพันเมื่อไหร่จะจ่าย
อ่ะฉันไม่มีติด
อย่า
เอามา
อย่า
หนี้ใครทั้งนั้นเลยไม่มี
ยืมเงินหลานได้ยังไง
เดเดเดหยุด
แล้ว
อ่ะเป็นยายภาษาอะไรเป็นแต่หลานยืมเงินนี่
หยุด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  หยุดหยุดหยุดทุกคน
ยายยืมเงินหลาน
อย่าอย่าอย่าทวงหนี้กันในนี้ไม่เอา
อะ
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่ต่อมันซีเรียสนะเอามาห้าพันด่วนๆเลย
ซีเรียสอะไรไปแล้ว
ไม่ม
โอีเค
เดี๋ยว
ไป
พี่
นะ
โอเค
ดี
ต่อ
ไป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 
กว่าอะ
ทุกคน
เออจำไว้พี่ต่อเดี๋ยวเกิดวันหลังหมียืมพี่ต่อหมีจะแกล้งเอาเป็นลืมกินก๋วยเตี๋ยวไม่มีตังค์จ่าย
ไม่
อยากจะควักหัวใจ
เดี๋ยว
ไม่อยากให้ใครมาพัวพัน
ไม่เมื่อกี้ เมื่อกี้แปลกๆปะ
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อด้วย
กูก็ไม่เชื่อ
ก็แปลกๆนะ
โอ้โห
ฮัลโหล ฟังก่อน
ใช่ใช่
อะไร
นี่เมื่อกี้แปลกๆปะ
อะ
ไม่แปลก
อ่าแปลกๆ
คือเมื่อกี้อ่ะฉันว่านะเล่นแล้วเราก็หลุดเลยอ่ะ
เออเราหลุดจากเซิร์ฟเหมือนโดนเตะออกเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ใช่
ใช่ มันน่าจะมีอะไรในนี้แน่เลยเข้าไปข้างในปู้
ไปเลย
มาแล้ว
นี่
อุ๊ยอะไรอะ
อีกแล้วอ่ะเขาให้เราเลือก
โอ้เลือกอันไหนดีอะแล้วมันไม่มีอะไรใบ้ด้วยนะว่าจะเลือกตรงไหน
ไม่มีบอกด้วย
หมีว่านะไอ้นี่มันหน้าบึ้งมันไม่ให้เราเข้าอ่ะเราต้องเข้าอันนี้เปล่า
ดี
จริงเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยเออเออใช่
อุ้ยใช่ด้วย
ใช่ด้วยใช่ด้วยใช่ด้วย
ใช่
อ้าวแต่ว่าเราไม่รู้นี่ว่าเราเราเลือกเราจะเป็นอะไรเราก็ไม่รู้
อ่ะงั้นลองดิ
พี่ต่อเข้าดูไหมอะลองเข้าดู
เหมือนกัน อ่ะก็ลองไหมล่ะ
ลองดิ
อ่ะเดี๋ยว
อะ
อ่ะนี่ไงรู้ยัง
อะตุยเลย
<laughs>
ชัดเจ
ไม่
น
ไม่เราต้องรู้สินี่ไงเราต้องต้องเทสให้คนดูไง
อ๋อสาธิตสาธิต
ใช่ใช่โดยเฉพาะให้พี่ต่อเป็นหน่วยกล้าตายไง
ใช่
สาธิตมาเยอะมาเยอะ
จึ๊บ ไปละ
ขี่ช้างเลย
ไปเลย
ไอ้ต่อไอ้ต่อเอาช้างฉันออกมาเลยนะ
ลาก่อนไปก่อนนะ ไว้ เฮ้ยมันที่เดิมอีกแล้วอะตรงเนี้ย
เออใช่
ใช่มันที่เดิมอีกแล้ว
ที่เดิมเป๊ะเลยเนี่ย
แต่ว่ามันเหมือนภาพซ้ำอะแต่ว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆอะเจ้าหมี
ใช่มันเริ่มยากขึ้นแล้วนะ
ปะขึ้นไปเร็ว
ไปด้วยไปไปไป
ไปกัน โอเคไป
เฮ้ยเฮ้ย
ลงมา
เลย
โดนกิน
เลย
ว้าย
ตัวอะไรอ่ะเอง
โอ้
มา ไม่นะ
โอ้
น้องเปลี่ยนไป
ทำไมน้องน่ากลัวขนาดนี้อ่ะ
น้องไม่มีงวง
น้องน่ารักมากขึ้น
น่ารักก็แย่แล้ว
น่ารักมากเลยเนี่ยฟันยื่นออกมาเนี่ย
ว้าโอ้
ว้าย
ไม่ตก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 
เดี๋ยว
โอ้โหน่า
เราเหมือน
กลัวกลัว
กลัว
เราเหมือนอยู่ในกระเพาะช้างเลยอ่ะเดี๋ยวนะเราต้องทำยังไงอ่ะจึ๊บ
อ่า
โดดไปเหรอ
เราต้องโดดเราต้องโดด
สมอง
โดดเหยียบสมอง
อุ้ย
น่าสยดสยองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมีอะไรด้วย
ขนลุกอ่ะอุ้ย ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีใครอ่ะมีใครมันวิ่งไปวิ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อีข้างล่าง
มาในบ่อน้ำอ่ะ
ข้างล่างมีเหมือนเหมือนมีผีเลยอ่ะ
เราต้องไปทางไหนเอ้า
ข้างหน้าข้างหน้าจะต่อตอร์ปิโดแต่ต้องโดดแบบระวังระวังนะมันมีแบบบ่อน้ำอยู่มีหน้าผาอยู่ใช่ใช่
จริงเหรอ
ใช่มีหน้าผา
ใช่ ชึบอ่านั่นแหละต้องยืนริมๆเลย
อุ้ย ได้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 
ไปไปแกนี่ไปแกนี่ไป
ผ่านผ่านผ่าน
โอเคได้ได้ยายมาแล้ว
รอหมีก่อนรอหมีก่อนแกนี่รอหมีก่อน
ได้ได้ได้
โอ้โห
ฉันว่าแล้วฉันว่าแล้ว
โอ้มันมีกำแพงบังจริงๆด้วยเนี่ยโอ้โหยากมากเลย
มีกำแพง
มันเป็นกับดักนี่ไงแล้วก็มีคนต้อนรับเราอยู่เห็นปะ
ตัวอะไรอ่ะ ใช่เหรอต้อนรับเหรอ
อุ้ยใครอ่ะ
จะไปรู้เหรอถามว่าใคร
หน้าตาน่ากลัวและแล้วหัวโล้นๆเหมือนกันนี่ญาติครูบอดี้ใช่ไหมฮะ
ญาติแกอะไรแกนี่
ไปเร็ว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 
ไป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 
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยมีประตู
ประตูเปิดฉันว่าไม่ใช่ทางออกแล้วล่ะ
แป้งๆนะทางออกอ่ะ
นี่ฐานคุณ
เฮ้ย
เราต้อง
คุณแฮะ
เราต้องเดินไปคุยกับช้างเปล่า
น้องกลับร่างเดิมหรือเปล่าอ่ะ
สงสัยมาเร็วมาเร็วน้องกลับร่างเดิมแล้ว
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
ไหน
อ่ะโดน
ใช่ลอง
ไหน
ดากาโดนเตะ
ดูชี้
เฮ้ยครั้งนี้มันสยองกว่าเดิมเนี่ย
อะไรสยอง
โอ้โหพื้นเนี่ยลูกตาเต็มไปหมดเลย
โอ้ย
โอ้โห
อ่ะดูชี้
horror สุดๆ
เร็วรีบมาเร็ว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 
ไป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 ก่อนดีกว่าไปก่อน
นี่ยังจะเล่นกันอีกเหรอ
ยึบ
ก็ไปให้จบมาขนาดนี้แล้วไปให้สุด
<laughs> เย็นเย็น ใช่
มาเร็วพี่ต่อมาเร็ว
ว้าย
ยึบ
อ่ะปล่อยมันตกไป <laughs> พูดดีไป
ใช่ปล่อยมันไปเลยตกไปเลยเราเราไปก่อนแล้วไม่สนแล้วไป
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยดูดิอะไรน่าเกลียดอ่ะ
แล้ว ยี
เฮ้ยอ่ะเจ้าหมีอันนี้เลือกอะไร
เหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมโอ้ใช่ทายถูกด้วยแฮะ
อุ้ยเก่งอ่ะ
กำแพงขยิกขยี
สมแล้วที่แบบว่าไปเรียนโรงเรียนหมีมา
จึบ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 
ดูช้างดิ
วิช้างเปลี่ยนไปเจ้าต่อตอร์ปิโด
ช้างน่ากลัวมากเลย
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยมีลำไส้ด้วยอ่ะยี่น่าเกลียดน่ากลัว
น่ากลัวมาก ปึ๊บจึ๊บโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนมาต้อนรับเราอีกแล้วดูดิ
เฮ้ย
โอ้ใช่ใช่ใช่อีกลัว ทำไมมันค่อยๆน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆยังไงไม่รู้เจ้าต่อตอร์ปิโด
ใช่เป็น map obby ที่แบบว่าดูดิมันเป็นสีแดงหมดเลยอ่ะทั้ง map อ่ะ
ใช่ มันเหมือนฝันร้ายยังไงก็ไม่รู้อ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโด
เย
เออ้ มา
ไป
นี่
ยึบ
เฮ้ยหายปะใช่ไหมไว้
นิดเดียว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 
ฮึบจึ๊บได้แล้
เรียบร้อย
เย
ว้
ผ่านแล้วไปไปด้วยไปด้วยนี่
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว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 
แหละมาแล้ว
มาเรามาดูกันว่ามันจะเตะเราออกอีกไหมเจ้าช้างเนี้ยชึบ
โดดลงไป
อุ้ยโอ้เอา
ชึบ
ของเข้า
โอ้โห
ที่ไหนอ่ะ
เชื่อมะพอเราไปถึงตรงโคมไฟนั่นมีตัวไล่เรา
ใช่เห
เชื่อ
ไม่มีหรอกเชื่อฉันน่ะ
รอ
อ้าวไม่มีเหรอ
เอ้าเงียบกิ๊บเลย
จริงไม่มีหรอก
แต่ฉันเราไปดูชี้
หรือว่าจะเป็น
อุ้ย
บ้านแกดี้
ยึบ
เฮ้ย
ฮะมีกระจกแตกด้วยจะจอดจะปีโยไหนยอออกไปชี้
อะไรอ่ะ
มาแล้ว
อุ้ยเงาอะไรอ่ะ
เงาดำๆ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นปะ
เห็นเห็น
เห็นเห็นแบบๆเลยเมื่อกี้ตัวสีแดงๆอ่ะ
แล้วมันไฟไหม้ด้วยอ่ะหรือว่าบ้านที่เคยไฟไหม้มาก่อน
ใช่อาจจะมีศพก็ได้
โอ้ นั่นนะชี
โอ้ไม่
หรือว่าจะมีคนหน้าผีอยู่ตรงนี้
อ้าวเฮ้ย
โอ้ยเจออ้าวนี่ พาเราออกไป
เฮ้ยพา
ปล่อย
ไป
ฉันออกไป
เรา
ด้วย
เดี๋ยวนี้ช้าง
ปล่อยยายออกไปเดี๋ยวนี้
นี่ไง
แต่
โดนเตะ
นี่ไงออกเลย
โดนเตะรอบที่ร้อย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโดนเตะแล้วมามาอยู่ในถ้ำอ่ะ
มี
มันมีทางใหม่ด้วยเจ้าหมี
ใช่ใช่มันมีทางใหม่อยู่ข้างหน้าสุดอะเราต้องไปข้างหน้าสุดไปไปเลยไปเลยไปเลย
ขี่ช้างไปตรงนู้นเลยแล้วก็
ขี่ช้างกับตั๊กแตนนี่แล้วก็ขึ้นไปพี่ต่อ
เออเนี่ยทางใหม่ที่เราไม่เคยเจอเนี่ยครับคือภาพมันดูแบบเหมือนเด็กนะครับช้างที่เอาไว้หลอกล่อแต่สุดท้ายแล้วมันเข้ามาข้างในแบบ
มันกิน
มันน่ากลัวเป็นช้างกินคนสบาย ได้อยู่อย่าตกลงไปแล้วกัน
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ก็คือถ้าตกลงไปนี่ยาวเลยมันมีทางหลอกข้างบนด้วยนะอย่าเดินมาตรงนะน่ามันจะมีทางขาดเออ
โอ้ เกือบแล้ว
ใช่ ระวัง เฮ้ยเจ้าหมีไม่ใช่แล้ว
โอ้เรียบร้อย ไม่นะเอาเกาะเกาะไว้หมีเกาะไว้อ่ะ
เรียบร้อยเอา
เอา เอาเฮ้ยเดี๋ยว
ว่ายได้เหรอ
เอาเดี๋ยว The floor is lava เหรอ
<laughs> ทำได้ไงอ่ะเอ้าแล้วไม่ลงไม่ร้องอะไรหน่อยเหรอ
มีกลัว
เฮ้ยจะ
พวกแกมองเห็นฉันหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเหมือนมาอีกโลกนึงอ่ะ
เออใช่โอ้โห
พวกแกมองเห็นฉันหรือเปล่า
เดี๋ยวหมีอยู่ไหนอะเดี๋ยว
ฉันเห็นพวกแกหมดเลยพวกผีบ้า
ฉันเห็น อย่าแอบฉันเห็นแกแล้วไป ไปต้นเตี้ยมไป
ต้มเตี้ยเลยไอ้บ้า
โอเค ดีนะไม่โดน เราต้องเป็นผู้อยู่รอดให้ได้เฮ้ย
อยู่รอดได้ยังไง
ชึบมันพ่นกลิ่นปากมา ชึบ
ไม่ใช่เรื่องตลก
พ่นไปแล้วชึบเรียบร้อยเข้าถ้ำพวกเราดูบ้านหลังนั้นสิเดี๋ยว
ฮะ
โอ้โห
นะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยบ้านหลังนี้อ่ะบ้านของน้องสาวทุกคนโอ้ยบ้านมันไกลไปเรื่อยๆ
เอ้ามันมัน
บ้านหนีไปแล้ว
ออกหายไปแล้วอ้าอย่าทิ้งไป
ไม่
ที่ไหนเนี่ย
นี่อะไรอ่ะเฮ้ยน้องน่ารักเก็บก่อนตุ๊กตาช้างอ้าว
น้อง เก็บก่อนโชะ
เย้
อ้าว
อ้าว
เก็บปุ๊บโดนเตะปั๊บนี่พวกเราตั้งแต่เราหยิบตุ๊กตาตัวนั้นอ่ะเราก็เข้ามาสู่วังวนนี้ตลอดเลยเนี่ย
ใช
เราต้องมาจบ่ไม่วิ่ง่กับที่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช
ใช่เราติดอยู่ในอ้า
ว้าวพื้นหายมือมือมือ
อ้า
เว้ย
ไม
มือมือ
มือ
่ไป
ปล่อยฉัน
มือใครอ่ะปล่อย
ปล่อยฉันไปอย่าฉันเป็นซูเปอร์สตาร์นะ
อ้า
ซุปเปอร์สตอร์
การแข่งขันนี้จบลงแล้ววงจรนี้จะไม่ถูกรบกวน
อ้าว
อะ
พระเจ้าของเราจะไม่อนุญาตให้ฉันสังหารคุณแต่ฉันก็มีแผนอย่างอื่นสำหรับคุณนะเจ้าช้างมันคุยกับเราได้ด้วยเหรอสามสาม
แผนอะไร
อาร์ เอฟสามบี
นั่นนะชี
เอ็น สี่ซี
สุดโกงใช่ไหมเนี่ย
อี ยู ศูนย์ ห้า เอ็น หนึ่ง สี่ พี อ่ะนี่อะไรอะชูมันนี่ปะขอ
อ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> นั่นไม่ใช่ทูมันนี่โว้ย
ไม่น่าใช่มั้ง
อะไรอ่ะมีผู้คนติดอยู่ในนี้หมดเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ใช่
When the game is real นี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ใช่ แล้วก็พูดหยุดแค่ when the game is real when the game is real เต็มไปหมดเลยเนี่ย
มี fake ด้วย fake fake กับ real ทุกอย่างมันโกหกทุกอย่างมันจริงทุกอย่างมันจริงทุกอย่างมันโกหกนี่
อ้าว
แกมันโกหกไอ้กะล่อน
ใช่ปิ้นป้อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมฉันไม่มีหน้าฉันฉันกำลังจะหายไปแต่ฉันเห็นกันทุกคนนะ
ฮะ เฮ้ยหน้า
เออฉันเห็นทุกคนเหมือนกัน
ใช่แต่ ฉันฉันก็เห็นทุกคนนะแต่ว่าหน้าของยายยายหายไปเลยอะเฉพาะฝั่งของยายนะ
เออน่าจะเฉพาะฝั่งเออเดินไม่ได้มันติดไปหมดเลยอ่ะทุกคนดู
ทำไมมันเดินฝั่งนู้นไม่ได้อะ
เออ
ดิ
โอติด
เรา
ติดอ่ะ
ทุกอย่างเลย
ต้องเดินมาทางนี้อ่ะอุ้ย
เฮ้ยเจ้าหมีลอยได้
อะไรอะ
ลองเดินมาสิ
เฮ้ย ไปด้วยไปด้วย
นี่ทุกคนเคยเห็นปะ
ฉันคือจีเอ็ม
เคยเห็นปะหมูบินได้
ฮะ หมูบิน
โอ้โห
<laughs> ยังไม่เคยนี่ครั้งแรกเลย
หมูบ้าอะไรอะตัวใหญ่
หมูรอ <laughs> หมูรอฉันด้วย
หมูบินหมูบิน
<laughs> เราก็ลอยกันทุกคนแหละตอนเนี้ยเนี่ย
อุ้ยเราเก็บ
เลยไงพวกต้มเตี้ยม
เราเก็บเจมสีดำไปแล้วว่า
เก็บเยียบย้อยแย้ว
โทษทีนะจะเป็น จี เอ็ม กันถึงเมื่อไหร่
ยายยายไม่มีเงา
ฉันมีฉันมีฉันมีข้าง
มี
อ๋อมีมีมีใช่มี
ล่างแกมองสิแกนิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยผีผี
มีมีเออ อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
ไล่เรา
เอ้ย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 
ตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ย
อย่า
แต่
เฮ้ยเป็นรูปผีขึ้นมา
โอ้ใช่ใช่ใช่
แถบเมนูเปลี่ยนไป
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยมันหัวเราะ
ขยับอะไรไม่ได้เลย
อ้าวหัวเราะทำไม
มันหัวเราะเยาะเรา
เออมันบอกว่ามันเห็นพวกเราชัดเจน
เป็นที่คิ้วเหรอชัดเจนเนี่ย
เฮ้ยมีทางมีทางให้ไปด้วย
มันเหมือนมันสิงร่างเราอยู่อ่ะ
โอ้
อ้าว
ตายแล้ว
มันกำลังควบคุมบัญชีของเรา
ฮะ
ไม
ว้า
่
ยมันจะแหกเราเหรอจะต่อจะปิโดเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไรอ่ะเฮ้ยโดนเตะออก มาครับเราเตะออกเข้ามาใหม่มาอยู่อีกแบบหนึ่งนี่น่าจะ
โอ้
เดี๋ยวนะเหยียบได้ปะเจ้าหมีเออเหยียบได้เหยียบได้
เฮ้ยเหยียบได้เหยียบได้เหยียบได้
เหยียบได้ปลอดภัยปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่
อ่ะเตรียมลงนะ
ลงไปเลยไหม
ไป
ฮึบต่อ
ตกลงไปเลยจ้า
ไปเลย
เฮ้ยลูกตา
อุ้ยลูกตานี่เหมือนอยู่ในกระเพาะเลยนะเนี่ย
เออในกระเพาะหรือเปล่ากระเพาะช้างโอ้ยคล่องมากเลยเจ้าหมี
ใช่โดดจนชินแล้วตอนนี้ออบบี้เนี่ย
ข้อง ใครข้องใจกับหมีบอกมา
ไป เฮ้ย เฮ้ยมันสวัสดีเราด้วยมีมารยาทมาก
เออหวัดดี
มันเป็นสัตว์กินเนื้อให้เรียกฉันว่าอากาเปริโอ
แหมแกกินขึ้นมั้งอีบ้า
อากาเปริโอกำจัดเด็กที่ต้องอะไรอ่ะอ่านไม่ทันมันจะกำจัดเด็กเหรอ
กำจัดเด็กที่ต้องสาป
โอ้
ไปก่อนละ
ไหนเข้าไปช่วยชี้
แปดเจ็ดหกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร
อ่า อะไรอ่ะมันนับถอยหลังด้วยอ่ะ
นับทำไมอ่ะ
นับทำไม
ว้า
ว้าย
ว รู้ยังว่านับทำไม เอาแล้วเตรียมประจันบาน
ลุย ประจันบาน
ลุย
อุ้ยหกสิบ
เก๋าเหรอ
หกสิบเจ็ดตัว
หกสิบเจ็ดโอ้เยอะมากเลยนี่เขามีแต่เจ็ดประจันบานพวกเราว่าฉี่ประจันบานนี่เนี่ยยิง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 ขยมขยม
เพราะเพราะว่าไอ้มาสี่คน
สี่หรือสี่
ฉี่ฉี่ยายพูดไม่ชัด
สี่หรือสี่
ฉี่อ่ะฉี่สี่ประจันบานโอ้ยยายแบบติดฟันปลอมอยู่ทุกคน
เอาลิ้นพันกันแล้ว
<laughs> นี่เนี่ยยิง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 ้
อ้าจะตายแล ว
ว้ายบ้าบ้าอย่า
ว้ายเจ้าบีระวังนะเฮ้ยจะต่ออย่าทับจะต่ออย่าทับจะต่อออกไปออกไปให้หมดเนี่ยไม่มีประโยชน์
ไม่นะ
อ้าจะตาย
นะนี่เนี่ย
เหลือสองสองหัวใจหมดแล้ว
แล้ว
หมดแล้วหมดแล้วจ้าหมดแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยหัวใจเต็มแล้วนี่ไงเย
ใช่หัวใจยายเต็มเหมือนกัวู้อ่านแล้วค่ะมีอะไรคะ
้
อะไรน่าทึ่งอะไรอีกฮะ
นะ นี่ฉันกลัวมันมากเลยดูหน้าตามันดิ
หน้าตาไม่เป็นมิตรสุด
ใช่น่ากลัวกว่าฉันตั้งเยอะ
โอ้โหเก็บปืนเอาไว้แล้วไปเอาของรางวัลกันพวกเราเก็บปืน
อ่ะเก็บเยอะค่ะไปแล้ว
ๆได้เก็บแล้ว
เก็บอ้าว โอ้โหดูนี่ส
โอ้โห
ิ
โอ้โห สวยงามมากเลยสีทองอร่ามเจ้าเพชรอันนี้
นี่ไงเจมอันนี้ที่เราเคยได้เอาเฮ้ยแต่ช้างหายไปแล้วว่าตรงเนี้ย
เย้
ตรงกลางหาย
ใช่ใช่
เฮ้ยใช่
ไป
ใช่ใช่
ใช่
หรือว่าเราต้องยิงทำลาย เอ้ยเรียบร้อยอุ้ย
โอ้
เดี๋ยวช้างมันถูกโคลนนิ่งเหรอ
ใช่ช้างมันถูกโคลนนิ่งแล้วเราอยู่ในห้องทดลอง
นี่ไง When the game is real มีคนสร้าง copy เกมนี้ขึ้นมาแบบเยอะเลยอะแล้วโคลนนิ่งช้างตัวนี้เข้ามา เข้าไปที่แสงสว่าง
แสงสว่างไป
สว่าง
ยึบ
เฮ้ยเจอแล้วเจ้าช้าง
อ้าวเจ้าช้างมาอยู่นี่นี่เองเหรอไม่ทักไม่ทายกันเลย
คุณชอบเกมของเขาไหมเราจะตอบว่าไงดี
ไม่ไม่ชอบ
ไม่ไม่ชอบ
ไม่ไม่ไม่ชอบเล่นยากเกินไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบเล่นยาก
เขาบอกว่านี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วแต่ฉันเคยเห็นจุดจบมาหลายครั้งแล้วมากมายในที่สุดฉันก็ฟื้นขึ้นมาแต่มันเจ็บมากเจ้าช้างบอก
โอ้โห
เจ็บก็ไปโรงพยาบาลสิ
มาบอกทำไมอ่ะ
<laughs> ใช่เดี๋ยวยายพาไปรักษาเองนะ
ไม่ไปหาหมออ่ะ
หากคุณเชื่อใจฉันคุณจะไปและไม่กลับมาอีกจะเชื่อใจดีไหม
ฉันว่าหน้าตามันดูแปลกๆนะฉันฉันกดไม่เชื่อก่อนแล้วกันได้ไหมเจ้าต่อตอร์ปิโดเนี่ย
มนุษย์เป็นเรื่องที่ไร้สาระเจ้าช้างบอก
อ้าวอ้าวพูดอย่างนี้ก็หวยสิ
ก็ต้องเป็นช้างแบบแกไงจะได้มีสาระ
เอาแล้วมีบอสแบบปกติกับบอสง่ายระดับเราก็ต้อง
บอสปกติ
บอสง่าย
บอสง่าย
รออะไรอะครับไปดิ
เออเออมาแล้วระดับบอสอยู่ไหนอยากเจอจริงๆเลย
ไหนโผล่มาชี้บอสไหนอยากเจอมากๆเลยปืนยายโหดขั้นสุดยอด
ไหนเก๋าอ่ะ
ไหนอยู่ไหนโอ้
มาแล้ว
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ยนี่ไงนี่ไง
อุ้ยนี่ไงนี่ไงเจ้าช้างมาแล้วจริงๆด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโดนี่แน่ยิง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 
โอ้
เจ้า
โอ้มันปล่อย
ยิงยิง
ช้าง
ลูกน้องด้วย
อุ้ยลูกน้องลูกน้องจูเนียร์
โหมีลูกน้องมาด้วยตายตายนี่ลูกน้องจูเนียร์ลูกน้องจูเนียร์นี่เน่นี่เน่
โอ้เจ็บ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 
ดีดีดีอุ้ยอย่าโดนสีแดงนะทุกคน
แต่ ได้ได้ได้ยายกำลังหยบอยู่ไม่ให้มันโดนสีแดงแต่ว่าหูเลือดมันเยอะมากๆเลยนะเจ้าต่อตอร์ปิโด
ใช่ใช่
เฮ้ย
โดดไป
เฮ้ยเป็นเส้นเป็น
เส้น
ยิงไประวัง
เส้น
เส้น
ไปด้วย
เป็นเส้นมา
เช่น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 นี่แน่ยิงตูดยิงตูดยิงตูดระวังมันพ่นอะไรแปลกๆออกมาจากตูดนะเจ้าต่อตอร์ปิโด
ยิงตูดช้าง น่าจะตดออกมาลูกน้องมันเต็มเลยเนี่ยระวังนะ
โอ้ลูกน้องจะเยอะไปไหนคะ
เพียบเลย
นี่เนี่ยยิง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 โอ้ย
ว้าย
เฮ้ยหลบไงอ๋อนี่แท่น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 
อุ้ยแดงทั้งแถบเลย โดนโดนมาก่อนโดนมาก่อน แท่นแท่นแท่นยืนแท่นยืน
เฮ้ยยิงฟรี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 
อ่าจังหวะนี้แหละนาทีทองเจ้าต่อตอร์ปิโดแจกให้มันพื้นงอกพื้นงอกเจ้าต่อตอร์ปิโดมีพื้นมี
ลุมกลาดเข้าไปเลย เฮ้ยพื้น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 งอกดูต่อ
ขึ้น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 
พื้นมีพื้นงอกขึ้นมาใหม่
Oh my God.
ไปเนี่ยฉันก็ขึ้นไปเรื่อยๆก็ยิงไปด้วยเอาทีไม่กลัวหรอกนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยลาวา
นี่แหละ เอาเลย
นี่
ลาวาสูงขึ้น
ว้ายว้ายว้าย
ขึ้นหัวขึ้นหัว
โอ้ยมันมันสูงมิดเลยมันสูงมิดเลยนี่แน่เนี่ยบนยอดบนยอดรอดอยู่อ่า
แล้วใครใครปีนขึ้นไปบนหัว
ฉันเองแหละมาดิเก๋าอ่ะ
ใคร อ้าวเจ้าหัวโล้นปีนขึ้นไปบนหัวมัน
มันกลายร่างมันกลายร่าง
เฮ้ย มันเปลี่ยนร่างมันเป็นร่างสีดำเจ้าต่อตอร์ปิโด
ใช่มันเป็นช้างซาตาน
โอ้โห นี่ไงตอนนี้ฉันยิงมันแล้วมันใกล้ตายแล้ว
เฮ้ยยิงมันรัวๆเลยยิงยิงมันรัวๆเร็ว
ใช่ใช่
ยิงมันรัวๆยิง
ยิง
ใช่
มัน
มัน
ใช่ลิงมันรัวๆเลยมันแปดพันแล้วจะต่อตอร์ปิโดตอนนี้
รัวๆ
เฮ้ยมันหายตัวล่องหนเฮ้ยอะไรอ่ะ หนีแล
มา
โอ้โหมันเอาอีกแล้วมัน
้ว
หนีแล้ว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 หนี
หนีหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ว้าย
แล้วหนีแล้วหนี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 
อย่าดูด อย่าดูดเราก็ไปอย่า
ไป
อย่าดูดยายไป
ไม่หนีเลยหนี
ไปแล้วถอยถอย
ถอย
เลย
ถอยถอยถอยเพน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 
ถอย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ถอยถอยโอ
วิ่งวิ่งวิ่งแล้ววิ่ง้
วิ่งแล้ว
ยวิ่ง
แล้วไม่สนอะไร
โอ้ยวิ่ง
วิ่ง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 
ทั้งนั้นแล้วตอนนี้วิ่งวิ่งวิ่ง
สุดสุดขอบสุดขอบสุด
ขอบขอบขอบ
สุดขอบฟ้า
ขอบ
ขอบ
สุดขอบฟ้า
อุ้ยรอดด้วย
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยรอดแล้วรอดแล้ว
มัน
มาช้าง
ยิงมันยิงมันช่วงสุดท้ายโดนแน่
ครั้งสุดท้ายแกต้องตายแน่
มาดิ ชุดใหญ่เลยแกนี่
นี่แน่
นี่น
ชุดใหญ่
เอา
เรียบร้อย
ะ
วู้ฮู้
เย้ ตุยไปซะ
ระเบิดเป็นโกโก้คัน
ตายซะ
ว้า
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 ว
ขึ้นไปเกิดใหม่
อ่ะแล้วนี่ใครอีกเนี่ย
มิกกี้เมาส์เปล่า
เออเหมือนมิกกี้เมาส์เลยเฮ้ยหรือว่านี่น่าจะเป็นดวงวิญญาณที่มารับเราแน่เลยฉันไม่ได้เกลียดคุณนะเจ้าต่อตอร์ปิโดความมืดที่ฉันวาดไว้ทุกอย่างหรือว่าเป็นคนนี้อ๋อนี่มันน่าจะเป็นเจ้าช้างแน่เลย
ร่างจริงของมันเหรอ
ฉันทำทุกอย่างเพราะฉันรักคุณ ฉันอยากได้บางอย่างงั้นมารวบรวมกันเถอะถ้าคุณคิดคุณจะเล่นต่อให้เป็นส่วนหนึ่งของฉัน
เงิน ไม่ได้แล้วกลับบ้าน
โอ้ยให้เล่นอีกเหรอ
ไม่เอาแล้วให้ยายกลับเถอะ
เอออะไรเนี่ย
ปล่อยพวกเราไปเถอะไหว้ละ
เจ้าช้างสร้างเรื่อ่งอ๋อ
ใช
อ๋อที่เราเก็บมาทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยแต่ เออใช่ที่เราเก็บมาทั้งหมด
ทุกอย่างอ๋อ
อ๋อเอามาทำลาย
ไอเทมต่างๆ
วิญญาณ
บ
เรียบร้อูย
มไปเลย
ในที่สุดเราก็จะออกจากที่นี่กันแล้ว
ใช่
แสงสว่างอยู่ปลายทางไปเลย
เอออะไรอะ When the game is real
อะไรเห รอ
โอ้โห
โอ้ยเป็นจอเลยอะ
โห โห
ทีวีอยู่ข้างหน้า
ทีวีปิดด้วยนะเนี่ย
จริงฉันไม่อยากดูมันเลยอะทุกคนมันอะไรเนี่ยทีวีเนี้ย
ลองไปเปิดดูลองเข้าไปข้างในดูได้ไหม
นี่ฉันต้องมาดูรายการทีวีอะไรอีกเนี่ย
มาแล้ว
ฉันรอคุณอยู่ฉันบอกว่าคุณสามารถพูดได้นกพิราบแท้จริงแล้วดูเหมือนว่าฉันจะถึงเวลาที่จะต้องกลับไป
กลับไปไหนอ่ะ
เออกลับไปไหนอะอ้าว
ไม่บอกด้วยว่ากลับไปไหนอะ
อ้าวไปไปเฉยเลย
เอาไปไหนอะข้อมูลของเราจะมีความสำคัญเราจะไม่ขายข้อมูลขณะที่คุณกำลังเล่นเกมของฉันเนี่ยฉันได้บันทึกคำสั่งของฉันไว้ในบัญชีแล้วในโรบอกโอ้โห ก็คือใครเข้ามาก็จะกลายเป็นลูกหมาของเขา
ไม่ไม่ยอมไม่ยอม
โอ้โห ไม่ยอมไม่ยอมเด็ดขาด
กลายเป็นหมีไม่ได้เหรอ
เออกลายเป็นหมีไปแล้ว
โอเคก็น่ารักอยู่
<laughs> ใช่
เออใช้คำให้น่ารักเขาพยายามจะบอกเราว่านะครับเขาบันทึกข้อมูลบางอย่างลงในบัญชี Roblox ของเขาเอ้ยกลับมาล็อบบี้ได้ดิ เย
อ๋อ
้
โอ
สุดย้อด
ดีใจด้วยนะเจ้าต่อตอร์ปิโด
ทำได้ยังไง
นี่ไงนี่คือช้างของฉันฮ่าฮ่าโอเคทุก
นี่
เป็นจาพนมหรือไง
คน <laughs> ช้างข้าอยู่ใสก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ยาวนานมากฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยอันแสนเหน็ดเหนื่อยกับคลิปนี้
นี่
<laughs> เออเพื่อนๆว่าเป็นยังไงก็ลองมาเล่นดูนะครับว่ามันยากแค่ไหนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับกับ map ที่มีชื่อว่า When the Game is Real ไม่ใช่อันนั้นอะ
ช้างค่อยอยู่ไส
แล้วเราช้างช้างขี่รถได้ไง
<laughs>
โอ้โหช้างซิ่ง
โอ้ช้างเป็นรถมาเลย
ช้างซิ่ง ช้างทรงซิ่ง